ตอบทุกปัญหาตอบทุกประเด็นนะครับ ใครถูกใครแพง เรามาดูกันนะครับว่าเหตุผลเนี่ยทุกคนเนี่ย ย่อมต่างกันเสมอ หลายท่านไปเช็คราคามาแล้วก็โทรมาคุยกับกำนันแล้วก็พูดว่าโอ้โหของกำนันแพงกว่าเขาต้องแปดหมื่น แปดหมื่นของผมเนี่ย ถ้าพิจารณาให้ดีเนี่ยเดี๋ยวท่านจะเข้าใจเลยครับว่าทำไม HINO MEGA รุ่นนี้ กำนันถึงแพงกว่าคนอื่น เหตุผล หลักๆเลยนะครับกำนันเป็นรถโชว์ทะเบียน นะครับมีทะเบียนทุกคันแล้วก็เป็นการรื้อทำใหม่ยกคัน อ่ะคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูรอบรถกันก่อนนะครับอย่างคันนี้นะครับจุดขายของกำนันก็คือเรื่องของความสะอาดการทำสีทั้งภายนอกภายใน ดังนั้นคนที่ แปะหนังสือพิมพ์พ่นคุณคุยกับผมแบบนี้ไม่ได้ สองแอร์กำนันรื้อทำใหม่ทั้งหมด นะครับสองหมื่นกว่าผมไม่ได้เอาแอร์ญี่ปุ่น มาซ่อมแล้วก็ใส่ให้ลูกค้า ดังนั้นลูกค้าเช็คราคาต้องเช็คด้วยว่า ภายในเขาทำยังไงไม่ใช่เน้นถูกอย่างเดียว นะครับ สาม ก็คือเรื่องคัสซี นะครับกำนันเป็นคัสซีซับในสองชั้นดามล่างดามบน สำหรับคนที่ไม่ชอบคัสซีสี่ชั้น ค่าผลิตคัสซีก็ต่างกันละครับเพราะว่าท่านไปซื้อคัสซีญี่ปุ่นมาชั้นเดียวของผม reset ใหม่ ลูกดัมผมเป็นหกตันพื้นกระบะห้ามิล ดังนั้นลูกดัมสี่ตัน กับหกตัน นำเข้ากับผลิตในประเทศไทยราคาก็ต่างกันแล้ว นะครับหลายท่านก็ยัง เปรียบเทียบว่าที่นั่นถูกที่นี่ถูกเอาที่ท่านสบายใจอย่างที่กำนันบอก อีกหนึ่งเรื่องนะครับ ที่ทุกท่าน ไม่ได้สังเกตก็คือเรื่องช่วงล่าง ของกำนันนะครับไม่ว่าจะเป็น แหนบ โชค ท่อแป๊บท่อลมสายไฟท่อยางรวมกระทั่งกระทะล้อนะครับเป็นของใหม่ทั้งหมด ประเภทเก่าญี่ปุ่นก็ไม่ได้เอามาเพราะมันเป็นหน้าตื้นนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ส่วนหม้อแบตก็ใหม่นะครับ ตัวดักน้ำก็ใส่ให้ นะครับเครื่องยนต์เราก็เน้นทำความสะอาด นะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับเป็น เจ โอ แปด ซี หกสูบสองร้อยสิบปั๊มสาย หม้อน้ำทำใหม่เป็นสี่ช่องความร้อนหม้อน้ำญี่ปุ่นใช้ไม่ได้ เพราะว่าบ้านเราเป็นเมืองร้อนนะครับเนี่ยอย่างที่เพื่อนๆเห็นครับโชค แหนบคันชักคันส่งท่อแป๊บท่อลมสะอาดหมด นะครับเพราะเราไม่ได้ทำคอมมอนเรล นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ ข้องใจในเรื่องราคานะครับเดี๋ยวเรามา คำนวณกันนะครับว่าการที่กำนัน นำเสนอท่านเนี่ย เดี๋ยวเรามา ทำต้นทุนให้ดูนะครับว่า คันหนึ่งเหลือ สามสี่หมื่น เป็นยังไง สำหรับคันนี้นะครับรหัส ที่กำนันตั้งไว้นะครับ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ เค นะครับรวมทะเบียนโอนย้ายนะครับไม่ใช่โยนเล่ม ดังนั้น พอผมไปโอนย้ายให้ลูกค้าต้องมีค่าใช้จ่าย เอาแบบราคามาตรฐานทั่วไปนะครับ ประมาณ สองหมื่น ถึง สี่หมื่น เอากลางๆก่อน สามหมื่น นะครับก็จะเหลือ หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ หรือ แอร์อย่างเดียวนะครับ สองหมื่น ก็จะเหลือ หนึ่งศูนย์สามศูนย์ นะครับหม้อน้ำลูกหนึ่งประมาณหมื่นหนึ่ง เหลือ หนึ่งศูนย์สองศูนย์ ลูกดำหกตันเหล็กหนา แพงกว่าของคนอื่นนะครับประมาณ สองหมื่น เหลือหนึ่งล้านละเหลือหนึ่งล้าน เสริมแหนบโชค หรือทำผ้าเบรกกระบอกเบรกช่วงล่างหรือทำใหม่หมด เอากันแบบราคาประหยัดประหยัดเลยห้า หมื่น เหลือเก้าสิบห้า ยังไม่รวมเรื่องทำสีทั้งภายนอกภายในทุกชิ้น แพงกว่าของคนอื่นแน่นอนอีกประมาณ เกือบเกือบอ่า สองหมื่น ราคาเหลือแค่เก้าสามศูนย์ และกำนันจะเหลือกำไรเท่าไหร่ ท่านต้องพินิจพิเคราะห์ก่อนว่ารถเนี่ย เขารื้อทำให้ท่านยกคันหรือเปล่าทั้งภายนอกภายในหรือเปล่าดำเล็กดำใหญ่นะครับหรือว่าดำเล็กเหล็กบาง แหนบได้เสริมไหมโชคได้เปลี่ยนไหม ไม่ใช่ท่านเช็คราคาแล้วก็คอมเมนต์มาว่ากำนันว่ารถที่นี่แพง ถ้าคิดว่าแพงไม่ต้องซื้อท่านก็ซื้อร้านที่ท่านชอบ กำนันเนี่ยทำรถขายกำไรน้อยเพราะว่ารื้อทำใหม่ยกคันทะเบียนพร้อมโอนฟรีทั่วไทยลูกค้าไม่ต้องจ่ายแม้แต่บาทเดียว ท่านทักท้วงมากำนันก็พยายามอธิบาย นะครับว่ารถหนึ่งคันเนี่ยต้นทุนมันสูงมาก กำไรก็พอเลี้ยงลูกน้องนะครับด้วยเหตุผลของการทำธุรกิจ เรามีของอยู่เราก็ขายเท่าที่เรามีอย่างตอนเนี้ย ผมเหลือแค่สองคันผมก็บอกลูกค้าแล้วว่าผมเหลือแค่สองคัน ส่วนที่เหลือผมยังไม่มีทะเบียน ผมขายให้ไม่ได้ ดังนั้นหลายท่านโทรมาก็ไม่พอใจ ว่ากำนันจะปั่นราคาไม่ปั่นหรอกครับ ถ้ามาซื้อผมขายให้ก็อย่างเนี้ยครับหักโน่นหักนี่แล้ว ผมเหลือราคาต้นทุนรถแค่เก้าสามศูนย์ และท่านไปซื้อมาคันละล้าน ท่านต้องไปโอนเองต้องไปทำแอร์ใหม่ต้องไปทำช่วงล่างต้องไปเสริมแหนบ นะครับท่านได้ดัมเล็กเหล็กบางภายในไม่รื้อ นะครับแต่ง วี ไอ พี มาจริงแต่มันเหม็น ก็โทรมาปรึกษากำนันกำนันก็ให้แนวทางไป วันนี้นะครับเราคุยกันแบบนี้นานๆครั้งเนื่องจากเดี๋ยวนี้มันเป็นโลกโซเชียล นะครับคอมเมนต์มาด่าได้คอมเมนต์มาว่าได้ดังนั้นใครจะว่ากำนันใครจะไม่เข้าใจกำนัน กำนันมีฐาน เอฟ ซี อยู่ที่ประมาณ สองแสน กว่า ผมเชื่อว่า สองแสน กว่าเนี่ย รัก และก็เมตตาทีมงานของกำนันแน่นอน วันนี้ก็เลยมาทำ รายละเอียดให้เพื่อนดูว่ากำไรมันน้อยเพราะเรารื้อทำใหม่ยกคัน บางทีเราดูว่าแพงแต่เมื่อรวมค่าโอนย้ายรวมค่าบริการรวมทุกอย่าง ท่านสบายใจมี test ก่อนส่งมอบมี test ลงโม่อย่างที่ท่านเห็นในคลิป ถ้ารถกำนันไม่ดีผมก็ไม่จะตอบว่าไงละครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับมิตรรักแฟนเพลงทุกคนนะครับที่ให้ความรักความเมตตากับทีมงานกำนัน หลายๆท่านก็ ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เข้าไปดูคลิปกำนันนะครับจนทำให้ เรามีรายได้นะครับไปบริจาคเดี๋ยว กำนันก็จะไปบริจาคให้กับกองทุนช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งและก็ช่วยค่าน้ำค่าไฟวัดจากเดือนที่ผ่านมาเดี๋ยวเราจะทำคลิปมาฝากเพื่อนๆกันนะครับ ตามนโยบายของกำนันนะครับ ซื่อสัตย์ชัดเจนเน้นถูกต้องทุกวันเชื่อผม